ครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพ้อกันกับช่องอีสานเกษตรครับพี่น้องมาพ้อกันกับบ่าวสลามน้อยทองเนตรนะครับ มื้อนี้พี่น้องผมจะพามานะครับ มาเรียนรู้นะครับ วิธีการเฮ็ดหุ่นฟางแล้วก็มาเบิ่งนะครับ สถานที่แลนด์มาร์คของจังหวัดอุบลเฮาอีกทีหนึ่งนะครับ นี่คือทางเข้าครับพี่น้องอยู่นี่ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ เสียแต่ค่าจอดรถนะครับ อาหารการกินก็มีครับมีเพียบเลย เข้ามาข้างหน้านี่ครับนี่คือหุ่นฟางที่พ่อเพิ่นเฮ็ดไว้ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้จะพาไปเรียนรู้ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด นะครับ สถานที่กว้างขวางครับพี่น้อง นั่นคือร้านอาหารกับข้าวครับ สามารถ ซื้อแล้วก็สั่งได้ครับ เดี๋ยวมาสอบถามคุณพ่อก่อนครับพี่น้อง
หุ่นใหญ่ปาน
พ่อครับพ่อครับสวัสดีครับ
ครับ
คุณพ่อชื่อหยังเนาะครับ
ชื่อพ่อโตนครับ
พ่อโตน
แม่นพ่อโตน
อันเฮ็ดหุ่นฟางนี่เฮ็ดมาโดนแล้วบ่ครับ
ห่วย2 ปีขาดได้เลยหลง
อ๋อ
สองฝน
สองฝน
แม่น
เฮ็ดเองเลยบ่ครับนี่
ครับเฮ็ดเอง
บอกพิกัดหน่อยครับพิกัดอยู่นี่อยู่ไสเนาะครับ
พิกัดเนี่ย
บ้านหยังครับ
โอ้บ้านคำคัง
บ้านคำคังครับ
แม่นอยู่แต่ว่าตัวนี้มันเป็นซอย ซอยหน้ากุดงซื่อๆนะ ซอยกุดง
อำเภอเดชอุดมเนาะครับเนาะจังหวัดอุบลครับพี่น้อง
แม่น จังหวัดอุบล
ครับผมพาย่าง เข้าไปเบิ่งนะครับ ว่าพ่อเฮ็ดจังไดครับเริ่มต้นเฮ็ดยากบ่ <laughs> ใช้เวลาโดนส่ำใดครับ
ใช้เวลาโดนอยู่เลยลูกมันประมาณนั้นแล้วเกือบเดือนพุ่นแหละแต่ละโต
อ๋อแต่ละโต
แม่น
หลักๆนี่จะเป็นหยังครับทางในอยู่นี่
ก็มีแต่โครงไม้สิครับ
อ๋อโครงไม้
โครงไม้มัน คันโครงเหล็กมันก็สิแพงก็เลยบ่มีทุน
ครับเฮ็ดแบบ
เฮ็ดแบบธรรมชาติ
ธรรมชาติเลย
แม่นแบบธรรมชาติแบบหาอุปกรณ์อยู่นำทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่ล่ะ
ครับผม ก็จะเป็นฟางเนาะครับ เป็นส่วนใหญ่กับไม้
เออเป็นฟางเป็นมันก็
โอ้
นี่ล่ะครับเป็นด้ายเป็นหยังนี่ล่ะ เป็นด้ายด่อนถัก
ครับ
มา
ตัวนี้คือ
คืองัวงัวเทียมเกวียนครับ
งัว งัวเทียมเกวียน ตัวนี้เป็นเต่า เขามาถ่ายรูปถ่ายหยังได้เนาะครับเนาะ
ครับครับ
มาเล่นมาหยังครับ เฮ็ดผู้เดียวเบิดเลยแม่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นเฮ็ด
โอ้โห สูงๆนี่เฮาเฮ็ดจังไดครับนี่คือจังจิงโจ้นี่
ตั้งด้านขึ้นไปครับ
โอ้นั่งร้านเฮ็ดเอามัดบ่ครับ
แม่น ตั้งนั่งด้านก็ใส่ไม้นี่ละไม้ไผ่ไม้หยังบ่โลคั่วขวางขึ้นไปนะเพราะว่าบ่มี
มันออกมามันคือเป็นรูปสวยงามดีเลยครับพ่อนี่เก่งเนาะครับเนาะต้นนี้ตั้งแต่ปีกายบ่ครับนี่
แม่นมันก็ปีกายวัดแต่ว่าม่วนนี่มันซ่อมไม้สิได้ซ่อม
อ๋อซ่อมใหม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็สวยงามคือเก่าครับพี่น้อง
บ่ทันได้ซ่อมซ่อมไปทีละโต
อู้นี่ตัวนี้ก็ซ่อมตัวนี้เฮ็ดใช้เวลาโดนปานใดครับ
มันเดือนเพิ่นได้ตัวนี้
ตัวนี้ใช้เวลาเดือนหนึ่ง
แม่น
ปาดสวยงามแม่งครับพี่น้อง
ที่ข้องมีแต่เดือน
โอ้ ผู้ใหญ่ขึ้นได้บ่ครับนะ
ได้
<laughs> ได้
น้ำหนัก200 กิโลได้นะ
น้ำหนัก200 กิโล โอ
แม่น้ มันรับน้ำหนักได้200
นี่ครับ
กิโล สองคน
มีลิงมีหยังหลายตัวเลยครับพี่น้อง
ตัวนี้กำลังซ่อมมันบ่ทันแล้วอยู่
อ๋อซ่อมใหม่
ซ่อมใหม่
ฟางที่เอามาเฮ็ดนี่จะเป็นฟางแบบใดครับ จึงจะโอเค แบบว่าเฮ็ดได้
ฟางแต่ว่าพอมักก็ฟางอันนี้ฟางฟาดฟางอันเกี่ยวเอาล่ะ
ดี สมัยก่อนแม่นบ่ครับเกี่ยวมือ
สมัยก่อนเกี่ยวมือคือจังซี่ก็ม้วนม้วนฟางฟาดมันก็พอได้เฮ็ดขนเฮ็ดหยังมันนะ
อ๋อ
ว่านี่คันเฟืองอันนี้เฮาเป็นก้อนเนาะมันก็เป็นแบบทรงนี่ล่ะนี่มันสิเป็น
อ๋อถ้าเฟืองเป็นก้อนจะเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง
แม่นมันสิเป็นแบบนี้เพราะว่ามัน
นี่ครับ เป็นจังซี่เลยครับ ก็จะเป็นมุนๆเนาะ
แม่นเป็นมนๆออกมามันก็บ่ดูดีปานใดละ
รายละเอียดมันเก็บพวกขนบ่ได้เนาะครับพ่อ
แม่นมันบ่มีขนมันบ่แต่งขน
<laughs> มันบ่มีขนนะ
คือจังซี่ติ ดึงเอาเฟืองอันมันมาเฮ็ดขน
ครับ โอ้ สิงโตครับ
ขนนี่มันก็บ่คือมันก็
บัดนี้เฮาตอนเฮาเฮ็ดกับเฮาซ่อมนี่ เวลาส่ำกันบ่ครับพ่อ
บ่เวลาซ่อมสิเร็วกว่า
ซ่อมเร็วกว่าเพราะว่าเฮาขึ้นโครงแล้ว
แม่นก็ขึ้นโค้งบานเฮามันก็ออกแต่บางส่วนนะบางมัน หม้องไหนมันดำแห้งก็ดึงออกเป็นส่วน
อ๋อ
หม้องไหนบ่อันนี้ก็เพราะว่าข้างในมันก็ยังสดใสอยู่นะ
แล้ว ตัวนี้คือ
คืองัวครับ
งัวใหญ่
แม่นงัวพันธุ์ครับ
อ๋อ งัวพันธุ์งัวใหญ่โอ้
แม่นงัว
เบิ่งดิครับสวยงามแฮง
บาซิน ถึงว่าสิเปลี่ยนเป็นงัวงามอยู่
อ๋อ งัวงาม
เปลี่ยนเป็น บาซินเปลี่ยนเป็นบามันมา
ตัวนี้ซาลูเล่บ่ครับ
ตัวนี้เป็นบาซิน
<laughs> งัวพันธุ์ อ๋อ บาซินครับเบิ่งดิล่ะครับ
บาซิน หูยาว
เป็นฝีมือล้วนๆเลย บัดนี้ พอได้มีคนแบบว่ามาจ้างให้ไป เฮ็ดบ่ครับ
มันก็มี หลายอยู่เลยเพิ่นติดต่อหลายอยู่แต่ว่าพ่อบ่มีปัญญาไปเอา
<laughs> บ่มีปัญญา
บ่มีปัญญาเพราะว่าพ่อเฒ่าแล้วพ่อบ่มีปัญญา
โอ้ยเนาะครับ โอ้ก็คือแต่กี้เด้เนาะครับเนาะ
ครับมันก็เป็น
อ๋อ
บ้านพ่อก็บ่มีทีมงานมีผู้
เฮ็ดทั้งเบิดนี่คือเฮ็ดฝีมือผู้เดียวเลย
แม่นด่วนๆผู้เดียว
ล้วนๆเลย โอ้เทิงเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนั่งร้านอยู่กันจั่งซี้บ่ครับ
ครับ นั่งด้านเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเบิดเฟื่อ้งพ่อก็ลงมาเอา
โอ
เบิดของก็
โอ้
ลงมาเอาก็ขึ้นไปใหม่จังซั่นน่ะเที่ยวขึ้นเที่ยวลง
อ๋อ บัดพ่อไปได้ไอเดียอยู่นี่มาแต่ไสครับ
พวกมันพวกลูกชายเพิ่น อันนี้เนาะเพิ่นพาไปเบิ่งอยู่เพิ่น เขาเฮ็ดอยู่สารคามเป็นงานอันนั้นงานแข่งอัน หุ่นฟางเขานะ
อ๋อครับ
นั่นแข่งหุ่นฟางเขา ก็ได้ไปเบิ่ง ก็ไป เห็นพวกเขาเฮ็ดเหล็กก็เหล็กมีเหล็กพวกมีไม้ก็มีไม้พ่อก็ได้เอาสูตรใหม่
อ๋อ ครับ
อ๋อ
เอาสูตรใหม่มาเฮ็ดเอาเลยเนาะครับ
แม่นมันสิบ่ทุนสิบ่แพงนะทุนบ่หลาย
ครับ มันโตหนึ่งนี่มันตกเฉลี่ยจักบาทครับ
คันเฮ็ดจังซี่ ของธรรมชาตินี่ก็บ่เกิน 3,000 ตัวละ 3,000
ตัวละ3,000แม่นบ่ครับ
แม่น มันสิแพงนำแต่ซื้อลายซื้อ
อ๋อ โอ้ แพงนำด้ายเนาะ ด้ายต้องถัก
ด้ายต้องถัก
กับฟางไว้
แม่น
บัดฟางเฮาต้องซื้อนำบ่ครับ
ฟางก็ซื้อคือกันแหละ นี่กองนี่คือ 600 นะ กองละ 800
โอ้ นี่ครับ นี่คือวัสดุอุปกรณ์นะครับพี่น้อง ตัวนี้ 600 ครับนี่ ตัวนี้เฮาซ่อมได้เบิดเป็นโตบ่ครับนี่
ได้
ได้โตหนึ่งพอดี
แม่น สิได้เกือบสองพุ้นน่ะ
ประมาณ <laughs> เกือบสองครับ เพราะตัวนี้มันก็จะบ่ยากเนาะครับเนาะ
แม่น มันสิละเอียดกว่ากันนะ
ปกๆ ครับ ครับ เดี๋ยวพอพายางไปเบิ่งฝั่งพุ้นนะครับ ตัวพุ้นก็ยังเห็นมีอยู่ มีฮอดสะพานย่างนำบ่ครับ
ครับ มีสะพาน
โอ้ สะพานก็เฮ็ดเองอีกบ่ครับ โอ้ย
เฮ็ดกับยาย
โอ้ย พ่อคือเอาเหี่ยวเอาแฮงมาใส่นี่ มียาดีเหรอ
เฮ็ดไป อ๋อ บางหยุด หยุดบางโควิด บางอัน อ๋อ บางงวดแรกนี่
คน โอ้
เฮ็ดกับ ครับ ยาย
หยุด โอ้ ตัวนี้คือโต๊ะเพิ่มขึ้นมา
แม่น เพิ่ม
โอ้
บางโควิด
นี่คือห้องน้ำนะครับ ทางเข้าห้องน้ำครับพี่น้อง อ๋อ
เฮ็ดเนี่ย
หลักๆ มันพอมีรายได้จากจังใดครับ
มันบ่ค่อยมีครับ มี
ขายของนำเนาะครับ แล้วก็
แม่น
ค่าจอดสถานที่ ค่าสถานที่เนาะครับเนาะ หลักๆ โอ้ เบิ่งสิครับ สวยงามแฮงครับพี่น้อง เหมือนแฮงอีหลีนะ <laughs> คือแฮงนะ โอ้ พรสวรรค์ของพ่อสุดยอดอีหลีครับ
ลงไปอยู่
ครับ ลองพายางเบิ่งสะพานเนี่ยครับ เดี๋ยวสิให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นผู้ใดสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ปีใหม่นะครับ มาอุดหนุนมาอีหยังนะครับ
มาโปรโมทซอย
ครับผม นี่คือทางเข้าสะพานนะครับ โอ้ สวยงามแฮง
ยายตัดใหม่เลยนี่
โอ้
ซ่อมตัวใดมัน
นี่ครับ มีสะพานย่างนำ
หักแต่อันนี้
ตัวนี้ปลูกหยังครับพ่อ
ตัวนี้กำลังลงทานตะวัน
โอ้ มีทานตะวัน
ปอเทืองฟัง
อ๋อ ปอเทืองกับทานตะวันครับพี่น้อง
ทานตะวันกำลังลง
โอ้ย สวยงามแฮงอีหลี เดี๋ยวผมขอเข้ามาอีกรอบหนึ่งเด้อครับ <laughs> ช่วงดอกไม้ออก
จ้า จ้า โอ้ย มา
ตัวนี้เป็นหม่องที่พักเนาะครับเนาะ ไปนั่งพักอยู่ในศาลาครับพี่น้อง ปู้น ทางลุ่มก็มีครับ เป็นหุ่นฟางทั้งเบิดเลย เป็นจุดแลนด์มาร์กนะครับ เขามากินน้ำกินหยัง แล้วก็มากินข้าวอยู่นี่ได้นะครับ อาหารก็บ่แพงนะครับ เป็นกันเองครับพี่น้อง เป็นอาหารตามสั่งนำอยู่บ่ครับ
ครับ มีตามสั่งครับ
ครับ นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ พักผ่อนแบบทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ เอ้ย สะพานก็สุดยอดครับ งบประมาณสะพานนี่เฮ็ดเบิดหลายปานใดครับ
ประมาณ 20,000 นี่ละ
โอ้ 20,000
แม่น เสาก็ 20,000
มันจะมีข้างลุ่มมันจะเป็นเสาเนาะครับเนาะ
เสาแต่ว่าไม้ธรรมดานี่ละ
ไม้ธรรมดาครับพี่น้อง สะพานนี่จักเมตรครับ ความยาวนี่
ประมาณ 100 กว่าเมตรนี่ละ
100 เมตรครับพี่น้อง นี่เบิ่งเด้ครับ บรรยากาศ เป็นพื้นที่จักไร่ครับพ่อ
มัน 27 27 28 ไร่
27 28 ไร่ ข้างลุ่มนี่ก็ปลูกอันนี้ไปเลยบ่ครับ หรือเป็นนาข้าวครับ
นาข้าวครับ
โอ้ นี่หันเป็นนาข้าว โอ้ สวยงาม สวยงามครับพี่น้อง บ่น่าเชื่อนะ บ่ได้จ้างไผเลยบ่ครับนี่
บ่ได้จ้าง
โอ้ มีไฟนำบ่ครับนี่
มีไฟ
โอ้ ชาร์จแบตโทรศัพท์ก็ได้
ชาร์จแบตโทรศัพท์
<laughs> บ่ต้องห่วงว่าสิเช็คอินบ่ได้นะครับพี่น้อง มาสามารถเช็คอินได้นะครับ แบตบ่เบิดแน่นอน นี่ครับ มีที่นั่ง หม่องนี้ก็นั่งได้เนาะครับนี่
จ้า
เป็นหม่องนั่ง
นั่ง
นั่งชมทุ่งนาครับพี่น้อง เด้อครับพี่น้อง อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ปีใหม่บ้านเฮาครับพี่น้อง ฝีมือของคุณพ่อ โอ้ ฝีมือแฮง ครับ เบิ่งแต่ละสะพานทอดยาวเลยครับ บรรยากาศเย็นร่มรื่นครับพี่น้อง เย็นแฮง เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อนครับ ตัวนี้ก็จะเป็น โอ้ ตัวนี้นกอินทรีป่ะครับนี่ โอ้ เป็นตาเฮ็ดยากป่ะครับตัวนี้ โอ้ย ปีกมันนะนะ ปีกมัน
นั่งด่านขึ้นสูงแล้วจังว่าเดี๋ยวสม
อืม
เอาเบิดตัวนี้ละ
ครับ โอ้ ถือว่าโอเคนะครับ ส่ำนี้ สวยงาม สวยงามครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ทุ่งไฮ่ทุ่งนา ผู้ใดมักแบบธรรมชาติครับพี่น้อง สามารถเข้ามาเช็คอิน มากินอาหาร ดื่มน้ำเย็นๆ นะครับ อยู่นี่เขาเอิ้นอิหยังครับ สวนอิหยังครับ หรือ
มันเป็นนากุดดงครับ เป็นนากุดดง
หุ่นฟาง หุ่นฟางนะครับ
โอ้ หุ่นฟางนากุดดง
หุ่นฟางนากุดหลง
เออ
หุ่นฟางนากุดหลงครับ สามารถเข้าไปเสิร์ชใน Google ก็ได้ครับ มีอยู่นะครับพี่น้อง สุดยอดแฮงครับ สวยงาม สวยงามนะครับ จักหน่อยเมล็ดพันธุ์พืชก็เกิดขึ้นมา ครับ กำลังลงนะครับ ชื่นชมในฝีมือครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาเบิ่งโปรโมทกันนะครับ นี่ผู้ใดสิขึ้นไปถ่ายรูปก็มีครับ มีหอดงู <laughs> หอถ่ายรูปนะครับ ชมวิวครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอด ครับผม เดี๋ยวสอบถามพ่ออีกจักหน่อยนะครับ ว่าเวลาปิด เวลาเปิดเด้อครับ เปิดเวลาเท่าไหร่เนาะครับ
เปิดเวลา 6 โมงเช้า
6 โมงเช้า
ครับ
ปิดเด้อครับ เวลาปิด
6 โมงแลงก็ปิด
อ๋อ 6 โมงแลงก็ปิดนะครับ บ่ได้มีที่พักเป็นโฮมสเตย์อิหยังบ่ครับ
บ่ บ่ บ่มี
บ่ทันเฮ็ดเนาะครับเนาะ
บ่ทันเฮ็ด มีแต่ของ
แบบ
บ่ทันมี
มาพักผ่อนซื่อๆ นะครับ
มาพักผ่อน
เดี๋ยวอนาคต เดี๋ยวเบิ่งยอดก่อนนะครับ
อยากเบิ่งยอด
ถ้ามีอันนี้ก็อาจจะมีการต่อเติมไปอีกครับพี่น้อง ครับ แม่นครับ ครับผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบไว้ส่ำนี้นะครับ สามารถ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไปให้นะครับ เข้ามาติดต่อ ผู้ใดอยากเข้ามา หรือบ่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ อยากเข้ามาเบิ่งก็สามารถติดต่อคุณพ่อได้มาได้นะครับ โทรมาถามก่อนก็ได้นะครับพี่น้อง สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบไว้ส่ำนี้เนาะ พ้อกันใหม่กับฉลามน้อยทองเนตรนะครับ ขอบคุณที่รับชมและก็ติดตาม ขอบคุณคุณพ่ออีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม